ก่อนจะรับชมเนื้อหานะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง Coding Duck นะครับ สามารถสนับสนุนผมได้เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยให้ผมได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ทีนี้เราจะมาต่อกันนะครับ เราจะมาต่อกันแล้ว ต่อไปผมจะใช้เป็นสัญชาติแล้วกันนะ เป็นตัวกรอง ตัวกรอง ตัวควบคุมนะครับ ลองคลิกมาที่แผนภูมิ มันไม่ได้อยู่ในแผนภูมิครับ มันอยู่ที่เพิ่มตัวควบคุมตรงนี้ เพิ่มตัวควบคุมลองใช้เป็นขนาดคงที่สิ อ่า ขนาดคงที่ก็ได้ เดี๋ยวเอาสัญชาติมาใส่ แทนเพศ อ่า ก็จะเห็นว่ามีโชว์แล้ว เอา record เขาออกไป กากบาทออกไปนะครับ record เขา อ่า เราก็ได้สัญชาติมาแล้ว เราเอามาวางข้าง เอาไว้สำหรับเลือกนะครับ ปรับสีให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับ อ่ะ แบบนี้ก็ได้ นะฮะ แค่นี้เราก็ได้ dashboard ที่เกือบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ตอนนี้เราลองคลิกสวีเดนซิ อ่า มันก็จะโชว์ตามที่เราฟิลเตอร์ไว้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุติ ทีนี้เราจะเอากราฟอะไรดีก่อน เอ่อ กราฟแท่งแล้วกันเป็นแผนภูมินะครับ แผนภูมิเราก็คลิกแผนภูมิ แล้วก็เอากราฟอันนี้มาใส่ อ่ะ เป็นกราฟ เอ่อ แผนภูมิแบบซ้อนนะครับ ตรงนี้ แผนภูมิแบบซ้อน แสดงการ์ดข้อมูลทั้งหมดด้วย อ่ะ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลจังหวัดมาใส่ ผมเอาจังหวัดมาใส่แทนสัญชาตินะครับ แล้วก็เพศมาใส่ตรงนี้ record เขา ตรงนี้จัดเรียง เอ่อ จะจัดเรียงเป็นจังหวัดแล้วกัน จังหวัดมาใส่ อืม ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของจังหวัดเนี่ยเราต้องเปลี่ยน type ให้มันถูกต้องด้วยนะครับ ตรงนี้ type ของจังหวัดอ่ะมันเป็นข้อความธรรมดานะครับ มันต้องเปลี่ยนให้เป็น ภูมิศาสตร์ ให้มันอยู่ในรูปแบบที่จะเอามาใช้งานกับแผนที่หรือว่ากราฟ มันเป็นสถานที่นะครับ ผมก็จะคลิกมาที่จุด เอ่อ ดินสอตรงนี้นะครับ คลิกมา เราก็จะดูประเภทของ เอ่อ จังหวัดนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ในรูปแบบข้อความ ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็คลิกมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นภูมิศาสตร์ แล้วก็ให้มันอยู่ในรูปแบบเมืองนะครับ City ตรงนี้คลิกไป แล้วก็ทำต่อ มันจะเป็นรูปโลกแบบนี้นะครับ ถ้าถูกต้องแล้วก็กดเสร็จสิ้นไป อ่า เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ได้ข้อมูลแบบกราฟที่โชว์และแบ่งแยกตามเพศแต่ละจังหวัดได้แล้วนะครับ นี่แบบนี้เลย เรียงจาก มากไปน้อยนะครับ นี่ ง่ายใช่ไหมครับ อย่าลืมเปลี่ยน จังหวัดให้อยู่ในรูปแบบเมืองด้วยนะครับ นี่ ต่อไปก็จะเอาแผนภูมิวงกลมมาแสดง แยกเพศนะครับ อ่า มันแยกให้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนนะครับ <coughs> อ่า แบบนี้ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอามาตรวัดมาใช้งานละ มาตรวัดเนี่ย ผมก็คลิกไปที่แผนภูมินะครับ แล้วก็นี่มาตรวัดข้างล่างนะครับ เอามาแล้วก็วางลงไป ปึ๊บ อ่า ก็จะเห็นจำนวนรวมทั้งหมดนะครับ ถูกต้องแล้วให้มันเอา record เขามาแสดงในเมทริกซ์นะครับ เพราะว่าเราจะนับจำนวนทั้งหมดของผู้ติดเชื้อนะครับ เราเปลี่ยนชื่อมันนิดนึงอ่ะ จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยวตกแต่งมันนิดนึงนะครับ โปร่งใส เพิ่มสามารถเพิ่มช่วงได้นะครับ ว่าจะให้มัน มีเป้าหมายตรงไหนนะครับ อ่ะผมเพิ่มแสดงเป้าหมายปุ๊บ เอาเป้าหมายเป็น หน่วยสิบร้อยพันหมื่น อ่ะสองหมื่นนะครับ มันก็จะมีขีด ไว้ข้างบน นี่เห็นไหมครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมก็จะ ใช้ กราฟ แสดงแผนที่นะครับ อ่า ผมก็จะเลือกไปที่เอาเป็นแผนภูมิ ความหนาแน่นนะครับ นี่ตรงนี้ที่ที่เราใช้กัน ตอนโชว์โปรเจกต์นะครับ แผนที่โชว์ความหนาแน่น อ่ะผม บีบให้มันเล็กๆ อ่า เห็นไหมครับ อันไหนใหญ่มันก็จะแดงหน่อย เราลาก record เขามาใส่เลยนะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนรูปแบบแผนที่เป็น ดาวเทียม เปลี่ยนธีมเป็นมาตรฐาน อ่า ดูดีหน่อยนะครับ ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้เลย ต่อไปผมก็จะเพิ่มตัวควบคุมขึ้นมาหนึ่งตัวครับ เป็นแบบเลื่อนลงแล้วกัน จะเอาจังหวัดมาใส่นะครับ อ่า เขามาใส่ให้เราเลย นี่ จังหวัด อ่า ลากขึ้นมาหน่อยนะครับ จังหวัด อ่า ต่อไปจะเอาเป็นตัวควบคุมที่เป็น เอ่อ วันที่นะครับ นี่ตัวควบคุมช่วงวันที่ เอามาใส่คู่กัน นี่นะครับ จะเป็นวันที่แบบนี้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนสีมันนิดนึงนะครับ เปลี่ยนสีมันนิดนึงให้มันดูน่าใช้หน่อย เทพื้นหลัง สีเขียวก็ได้ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสี อ่า แบบนี้นะครับ ใส่มุมโค้งให้มันนิดนึงนะครับ สักสี่สิบ อ่า ลองคลิกดู ข้อมูลก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราคลิกนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอา total มาแสดงนะครับ หรือว่าจำนวนรวมทั้งหมดนะครับ ผมก็เลือกไปที่ total นี่ตารางสรุปสถิติเอามา มันมี สาม อันใช่ไหมครับ อันแรกก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด อ่าถูกแล้วเอา record เขามาโชว์นะครับ เอาเราก็เปลี่ยนชื่อมันเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด อ่าตกแต่งมันนิดนึงนะครับ จัดกลาง เปลี่ยนฟอนต์ให้ใหญ่หน่อย พื้นหลัง สี่สิบ น่ะ เห็นไหมครับ นี่ เราก็ได้แล้วจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด ในส่วนถัดไปนะครับ ผมก็จะเอาชายหญิงมาแสดง อ่ะ copy มาเลย เพศชายกับเพศหญิง อ่า เพื่อนๆทราบไหมครับว่าผมจะเอาเพศชายกับเพศหญิงมาแสดงได้ยังไงครับ ตรงนี้ เรามาเฉลยกันเลยนะครับ ผมก็เข้าไปที่ อันแรกก็จะเป็นเพศชายก่อนใช่ไหมครับ ผมต้องใช้ตัวกรองนะครับ ไปกรองมา เหมือนที่เรากรองเพศ เอ้ย กรองอายุนั่นเองนะครับ ผมก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ ที่ผมจะฟิลเตอร์เพศชายตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่เพิ่มตัวกรองนะครับ ตรงนี้ตั้งชื่อมันว่าเพศชาย อ่า เพศชายก็ได้นะครับ เลือกช่องเป็นเพศ เลือกเงื่อนไขเป็นเท่ากับ เท่ากับ ถ้าเท่ากับชาย ให้มันเท่ากับชาย ให้มันนับชายนะครับ แล้วก็เท่ากับชายแบบนี้ คลิกบันทึก อ่า ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะโชว์เฉพาะเพศชายเท่านั้น เพราะเรากรองมันด้วยตัวกรองเพศชายนะครับ อ่า ทีนี้เราก็เปลี่ยนชื่อ เพศชาย เพศหญิงเราก็ทำเหมือนกันเลยครับ แค่เปลี่ยนจากชายเป็นหญิง เราคลิกมาแล้วก็เพิ่มตัวกรอง อาจจะสังเกตเห็นว่ามันมีเพศชายอยู่นะครับ เราก็สร้างตัวกรองขึ้นมา อันนี้ก็ตั้งชื่อเป็นหญิง เพศหญิง เลือกช่องเป็นเพศ เลือกเงื่อนไขเป็นเท่ากับหญิง บันทึก อ่า ผู้หญิงเยอะกว่านะครับ หกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เพศหญิง นี่ตกแต่งมันนิดนึงนะครับ คนละสีกันนะผมใส่สีใหม่ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คกับกราฟวงกลมดู เพศชาย สี่เจ็ดห้าเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ด ถูกต้องนะครับ เพศหญิง หกสามแปดเจ็ด นี่ เพศหญิง หกสามแปดเจ็ด ถูกต้องนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็ได้ข้อมูล โควิด สิบเก้า โชว์แบบง่ายๆ สวยๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคนิดนึงนะครับ ในการเลือกช่วงวันที่นะครับ ให้มันแสดงเปอร์เซ็นต์แบบว่า แสดงเปอร์เซ็นต์ที่มัน เปลี่ยนแปลงไปของ ช่วงเวลาที่เราเลือกนะครับ ให้เราคลิกมาที่ สาม ตัวนี้นะครับ เอาตัวแรกก่อนจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด เราเลือกไปที่ช่วงวันที่ของการเปรียบเทียบ จะเห็นว่ามัน ขึ้นว่าไม่มีอยู่นะครับ ให้เราคลิกไปแล้วก็เลือกเปลี่ยนจากไม่มีตรงนี้ เป็น ระยะเวลาก่อนหน้าตรงนี้แล้วก็กดใช้ เพศชายเพศหญิงก็เหมือนกันนะครับ เป็น ระยะเวลาก่อนหน้า ใช้ เพศหญิง เปลี่ยนเป็นระยะเวลาก่อนหน้ากดใช้ นะทีนี้ผมจะ มาลองคลิกดูนะครับ แล้วก็จะเลือกวันที่เป็น วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่นี้เป็นวันที่ในข้อมูลที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับ เดือนกุมภา วันที่ ยี่สิบแปด สิ้นเดือนนะครับ ผมลองคลิกแล้วกดใช้ อ่าจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ขึ้นมาอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ตามที่เราเลือกข้อมูลไป ดึงลงจัดระเบียบก่อนนะครับ นี่ อ่าแค่นี้เราก็ได้ dashboard แสดงผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบฉบับมือใหม่แบบง่ายๆเลยนะครับ สามารถทำตามได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้ว ผมเชื่อว่าจะมีประโยชน์ให้กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะครับ เนื้อหาในวันนี้ ถ้าชอบเทคนิคง่ายๆดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนกันก็อย่าลืมสมัครสมาชิกหรือว่า member ทางช่อง Coding Duck ได้เลยนะครับ มีคอร์สจองห้องพักโดยใช้ AppSheet นะครับ ไม่ต้องเขียนโค้ดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ก็สามารถมีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองได้นะครับ สามารถสมัคร Senior ขึ้นไปแล้วก็รับชมได้เต็มอิ่มเลยนะครับ ถ้าติดปัญหาอยากจะสอบถามก็มีช่องทางติดต่อ ด้านล่างคลิปนะครับ รายละเอียดไม่ว่าจะเป็น Line Facebook TikTok Instagram มีหมดเลยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ